หนูไม่กล้าคบกับเขา
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า step หนูเนี่ยตั้งแต่หนูมีแฟนมานะ คนเนี้ยเขาบอกเลิกหนู
อืม
หนูบอกเลิกเขาเขาบอกเลิกหนู
อืม
หนูบอกเลิกเขาเขาบอก
อืม สลับกัน
ใช่ มันสลับอย่างนี้ตลอด
จนล่าสุดนี้มึงบอกเลิกเขาเขาก็เลยจะบอกเลิกหนู
ใช่ ใช่ กูเลยไม่กล้าคบกับเขา กูคบกับเขาไม่ได้แต่เขาบอกเลิกกูค่ะ
มึงเอาตรรกะอะไรวะเนี่ยอีดอกเหมือนแบบรักไม่รักรักไม่รัก
ไม่คือเราไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้แต่ว่ามันเกิดขึ้นแบบนี้จริง
เออ
ๆ เหตุมันเกิดขึ้นแบบนี้มันสลับกันแบบนี้มาโดยตลอด ให้สถานะมันคลุมเครืออย่างเงี้ยดีแล้ว ไม่อยากชัดเจนกลัวโดนบอกเลิกพอถ้าสมมติว่าเขาบอกเลิกเราขึ้นมาอ๋อเราไม่ได้คบกันนี่
อีนุ่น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 มึงเพ้อ
สวย
มึงเพ้อค่ะ อยากรู้นุ่นสุทธิภาสวยจี๊ดล่อมือตบจริงไหมดูเต็มๆตรงนี้จ้ะจริงไหม โดนสักดอกไหม ดูนุ่น ดูดูดู
ดูอยู่ ดูอยู่เนี่ยดูอยู่